สิบห้าวิาทีรถอยู่บนพื้นดินไทยรับหน้าที่ลุกผู้ชายเข้าสู่รัวทหารจากพลเรือน ต้องจะปืนใส่ชุดลายพลางฝึกหนักหน้าดำทุกวันซ่อนให้มีระเบียบวินัยซายหันขวาหันห้องเอาไว้ในใจชีวิตลูกผู้ชายอย่าไปกลัวเป็นพลทหารรับใช้ชาสองปี ขอทำดีเพื่อประเทศไทยไม่มีอะไรที่เราทำ เกิดเป็นชายชาติไทยอยู่บนพื้นดินไทยรักนาะฏ